เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ ภาระหน้าที่ความคิดต่างๆวางเอาไว้เสียก่อนหยุดเอาไว้เสียก่อนกระตุ้นความรู้สึก การหายใจเข้าออกของเราให้ชัดเจน พยายาม สร้างให้ต่อเนื่องการทำให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ อันนี้เขาเรียกว่ารู้กายรู้ลมหายใจเข้าออกรู้กายลึกลงไปก็รู้ลักษณะของใจ ใจที่ปกติใจที่ไม่เกิด ใจที่ปรุงแต่ง ถ้ามีความคิดผุดขึ้นมาเขาเรียกว่าอาการของขันธ์ห้า เขาก่อตัวอย่างไรใจของเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมถ้าเรามีสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเราก็จะเห็น การเกิดของใจเห็นการเกิดของอาการของใจ แล้วเขาก็คลายออกจากกัน ใจก็จะโล่งโปร่งใจก็จะว่างใจก็จะเบา กายก็จะเบาเหมือนกับไม่มีกายเขาเรียกว่า แยกรูปแยกนาม สัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง ปรากฏเปิด ทางให้ รู้จักวิเคราะห์อันนี้อัตตาอันนี้อนัตตาอันนี้กองสังขารในขันธ์ห้าของเราเป็นกองใน กองแต่ละกองแต่ละกองที่เท่าพวกเราสวดเราท่องกันมาว่าขันธ์ห้าเป็นของหนัก ทำไมมันถึงหนักพอแยกได้คลายได้ ขันธ์ห้าก็เลยเบาแต่ กองรูปก็ยังอยู่ มีหมดทุกอย่างเลยอยู่ในกายนี่อาการเกิดของใจ ใจส่งออกไปภายนอกก็เรียกว่าสมุทัยสาเหตุแห่งทุกข์ ใจเขาไปหลงขันธ์ห้าหลงความคิดหลงอารมณ์อันนี้ความหลง ถ้าไม่หลงเขาก็ไม่หลงมาก่อภพก่อชาติ ถ้าไม่หลงเขาก็ไม่เกิด เรามาคลายความหลงมาทำความเข้าใจให้ถูกต้อง มาละกิเลสออกจากใจของเราให้มันหมดจด แล้วก็ดับความเกิดของใจให้ ไม่ให้เกิดเหลือตั้งแต่สติปัญญาไปเกิดแทนไปทำหน้าที่แทน มีได้เป็นได้ทำได้ ทำความเข้าใจกับชีวิตของเราทำความเข้าใจกับโลกธรรมอยู่ด้วยพรหมวิหารอยู่ด้วยความเมตตา เพราะว่าทุกคน ทุกชีวิตก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น ทุกชีวิตก็เดินทางเหมือนกัน จะเดินช้าหรือเดินเร็วบางทีก็อาจจะติดขัดอยู่ตรงโน้นบ้างติดขัดอยู่ตรงนี้บ้างบางทีก็ไปแวะอยู่ตรงโน้นแวะอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมถึงจุดหมายปลายทาง เพราะว่าวิบากกรรมยังมีอยู่วิบากกรรมยังไม่จบยังไม่คลาย ก็ตัววิญญาณนั่นแหละสร้างเองทำเองยึดเอง เราถึงได้มาเจริญสติตามแนวทางของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผย มีไม่มากหรอกมีไม่มาก ก็อยู่ที่กายก้อนเนื้อของเรานี่แหละ แต่เราไม่ได้เจริญสติเข้าไปค้นคว้าหาเหตุหาผลทุกสิ่งทุกอย่าง ใจก็เลยเกิดอยู่งั้นแหละเกิดอยู่ในภพน้อยเกิดอยู่ในภพใหญ่เกิดอยู่ใน แต่เวลานี้ เกิดอยู่ในภพของมนุษย์ที่มองด้วยตาเนื้อเห็นนี่แหละ เมื่อกายเนื้อแตกดับนั่นแหละเขาถึงจะไปสร้างภพต่อตราบใดที่เขายังเกิดอยู่ พยายามน้อมใจของเราให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ แล้วก็หมั่นสำรวจหมั่นตรวจตราหมั่นทำความเข้าใจอยู่บ่อยๆอยู่ด้วยพรหมวิหารอยู่ด้วยความเมตตา อยู่ที่ไหนก็จะมีตั้งแต่ความสุข มาทำความเข้าใจกับชีวิตของเรา เป็นเรื่องของเราทุกคนไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเป็นเรื่องตัวของเราแท้ๆการไปฝึกไปศึกษาที่โน่นที่นี่ก็เพื่อที่จะฝึกศึกษาละกิเลสออกจากใจของเราละคลายความหลงออกจากใจของเรา ถ้าเราเข้าใจอยู่ที่ไหนก็มีความสุขอยู่ที่ไหนก็เป็นวัดทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระเจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆละได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามละจะให้มันเด็ดขาดจริงๆก็ต้องอาศัยความเพียรอย่างยิ่งยวด อาศัยการละกิเลสอย่างเด็ดขาดกิเลสหยาบกิเลสละเอียด แล้วก็ทำความเข้าใจ อยู่กับสมมุติไม่ผลักไสสมมุติทำหน้าที่ของสมมุติให้ดีเพราะว่าทุกชีวิตเกิดมาก็เกี่ยวเนื่องกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นสามีภรรยา เพราะว่าทุกชีวิตนี่เกี่ยวเนื่องกันหมดนั่นแหละไม่เกี่ยวเนื่องกันในทางใดก็ทางหนึ่ง เป็นเพื่อนเดินทางเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน อีกสักหน่อยก็ตายจากกันพลัดพรากจากกันเขาเรียกว่าความไม่เที่ยง ก็ต้องได้พลัดพรากจากกันไม่ได้พลัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พลัดพรากจากกันตอนตาย เพราะว่ากฎของความเป็นจริงกฎของไตรลักษณ์มีอยู่ กับทุกคน คือความไม่เที่ยงตั้งแต่เกิดมานั่นแหละ เอาตั้งแต่ทางด้านกายเนื้อทางด้านรูปธรรมมันก็ไม่เที่ยงจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่ก็แก่เฒ่าชราคำคล้า ถึงวาระเวลาก็ เข้าลง กลับคืนสู่สภาพเดิมคือดินน้ำลมไฟ ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ยังจะมายึดมาเกาะมาติดมาผลักไสมา นั่นอยู่เราก็พยายามแก้ไขเอาปรับปรุงตัวเราเอา ปรับปรุงตัวเราไม่มีใครที่จะสอนให้เราได้หรอกนอกจากตัวของเรา ตัวเราสอนเราแก้ไขเราอะไรคือสติอะไรคือใจอะไรคือรูปอะไรคือโลกธรรม หลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟังของเก่าเล่าอยู่ ทุกวัน เราไม่จบสักทีของเก่า เราต้องพยายามไปทำให้มันจบที่ใจของเรา แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี ก็ต้องพยายามกันนะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง กันสักพักระยะหนึ่งถึงไม่ต่อเนื่องกันได้ตลอดถึงเดินปัญญาแยกแยะไม่ได้แล้วก็ขอให้มีความรู้สึกรับรู้รู้จัก ลักษณะของสติความรู้ตัวให้ชัดเจน ทำใจให้ว่างสมองให้โล่งกายให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้ที่ปลายจมูกของเราชัดเจนกันนะ ปากกันไว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างทานต่อนะ